เหรียญผู้เยี่ยมยุทธเทพเจ้า เดิมทีถูกสร้างโดยอารยธรรมศิลปะการต่อสู้ มันคือสกุลเงินที่สามารถใช้ได้ในอารยธรรมศิลปะการต่อสู้เท่านั้น มีสกุลเงินทั่วไประหว่างโลกใบใหญ่แห่งสวรรค์นอกฟากฟ้า
มันคือเหรียญอมตะ และเหรียญฟานเทียน ในหมู่พวกนั้น เหรียญฟานเทียนใช้กันมากที่สุด เพราะว่าผู้เยี่ยมยุทธเทพเจ้าในขอบเขตกฎสวรรค์สามารถสร้างมันได้ และจำนวนของผู้เยี่ยมยุทธเทพเจ้าในขอบเขตกฎสวรรค์มากที่สุดในโลก หนึ่งเหรียญฟานเทียน แลกได้ สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญเทพเจ้า
ในขณะที่เหรียญอมตะมีค่ามากที่สุดและหายากที่สุดในโลก ด้วยการใช้เวทมนต์อันไม่มีที่สิ้นสุด แม้แต่สมบัติก็ไม่สามารถเทียบเหรียญพวกนั้นได้
ช่างเป็นเหรียญที่กล่าวเกินจริง แม้แต่ระดับสูงกว่าสมบัติ ไอ้หนู เราจะไปหาเงินสำหรับยันระดับสิบสองได้ที่ไหน และเจ้าต้องการหนึ่งหมื่นอัน เจ้าคิดว่าเราเป็นผู้เยี่ยมยุทธเทพเจ้าหรอ เพื่อทำลายค่ายกลนี่ ข้าต้องการยันระดับสิบสอง ถ้าเจ้าไม่สามารถรวบรวมมันได้ ข้าไม่สามารถทำลายค่ายกลได้จริงๆ จริงๆแล้ว ยันระดับเก้าก็เพียงพอ แต่ใครจะรู้ นี่เป็นโอกาสหาเงิน นี่
ไม่มีทางอื่นหรอ ถ้าอย่างนั้น ทำไมข้าควรอยู่ตรงนี้ เอาละ ทุกคนมารวมกัน ข้ามียันระดับสิบสองพันอัน และข้าไม่อยากใช้มันฟรีๆ ถ้าเจ้าไม่มีก็ชดเชยให้ข้าด้วยเหรียญฟานเทียน
ทุกคนแบ่งปันกัน น้อย ข้าไม่อยากเชื่อ อัจฉริยะจากอารยธรรมใหญ่ ไม่ได้เตรียมการอะไรเพื่อทำลายค่ายกลระดับสูง บางทีเพราะว่ามันมีค่ามาก พวกเขาไม่เต็มใจใช้มัน เพราะว่าพวกเขาไม่อยากถูกคนอื่นใช้ประโยชน์ ดังนั้นมันดีกว่าที่จะแบ่งปันความพยายาม ดังนั้น ข้าจะเอาเงินของเจ้า ในขณะที่พวกเขากำลังรวบรวมเงิน มาวางค่ายกลก่อนเถอะ
นี่คือเหรียญของเจ้า พี่เย่ ท่านรู้วิธีฉวยโอกาสจริงๆ
ฮ่าฮ่าฮ่า นี่คือค่ายกลที่ข้าวางไว้ มันเรียกว่าสวนจี้แปดแผ่นภาพ ไม่เพียงแต่ต้องใช้ยันระดับสิบสองเพื่อใช้งานมัน แต่มันต้องใช้เก้าสิบเก้าคนยืนตรงหน้าค่ายกล ตอนนั้นถึงสามารถทำลายค่ายกลป้องกันเจดีย์ลงได้
เจ้าเป็นหนึ่งในเก้าสิบเก้าคนได้ไหม ไม่ใช่ว่าเจ้าต้องการเอาเงินของเราแล้วหนีไป
เชื่อข้าสิ ข้าจะเป็นแกนกลางของค่ายกล ทุกคนเตรียมตัว ทุกคน เปิดใช้ค่ายกล ทำลายค่ายกลป้องกัน มีรูในค่ายกล
มันกำลังกว้างขึ้น ในที่สุดเราก็สามารถเข้าไปในเจดีย์
น้องเหมิง ตอนนี้แหละ ก้าวสังหาร
ไอ้หนูนั่นต้องการฮุบสมบัติไว้เอง รีบเข้าไป ปราศจากคนนำพา ค่ายกลจะหยุด รีบเข้าไปก่อนที่รูจะปิด
ไอ้สารเลว
กล้าดียังไงมาใช้โอกาสจากเรา ข้าจะไม่มีวันปล่อยเจ้าไป รีบตามเข้าไป
เวรเอ้ย คนสิบสองคนเข้าไปในพริบตา
คนสิบคนก้าวออกจากค่ายกล ทำให้ค่ายกลหยุด ไอ้สารเลว กล้าดียังไงมาสู้กับข้า ให้ตายสิ
มาหาคนสิบสองคนเพื่อยืนหน้าค่ายกลแล้วเปิดมันใหม่เป็นไง ไม่มีไอ้หนูนั่นนำพาค่ายกล ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะหาคน ช่างน่าประหลาดใจ รูเปิดแค่ไม่กี่อึดใจ และคน สี่สิบแปด คนเข้ามาได้ พวกเขาคืออัจฉริยะของอารยธรรมใหญ่จริงๆ ความแข็งแกร่งและการตอบสนองของเขาเป็นหนึ่ง มันต้องเป็นยาเม็ดเทียนหลง ข้าไม่เห็นว่ามีมากแค่ไหน แล้วก็ การต่อสู้ จะเริ่มขึ้นในไม่ช้า วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ